ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับชมพู่ด้วยนะครับผมจากพี่หลิงครับผม แฟนเอ๋ยผู้ฟังเอ๋ยยาสีภาคอันนี้ กันนิ่งหันมาฟังกระเดกไม่ยับเข้ามาไกลไกล ไกลไกลแฟนค่อยผู้สุกุล เฮ้ยอย่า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 เอ้า ผมวรชัยมาอีกแล้วน้องพี่จะหนีไก่ทีมงานยังสดใสบ่เปลี่ยนแปลงพอหน่อย บ่มีถอยบ่ข่าวสาวพลัมก็ยังเด่นแฟนแฟนเห็นกีดทองกีดทองจากจ้องไว้บากันขอบพระคุณครับ ปันวันละจำเจ้าละปันวัน ปันวันละจำเจ้าละปันวันหันมาฟังให้มันแจงตะเวนแดดขึ้นใบจังสไลจากหานจากหานกันหน้าจังสีมา เฮ้ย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  สาวฟังลำน้องลา สาวอนิสาน้องลาอย่าเป่าตาเมื่อนอนฟังลำก่อนวรชัยนุ่มกสินลำสิง เพลงสถิงกับฟังใดท่านสนใจเข้ามาเถิดลอกอันนั้นอันนี้ อันนี้ฟังแล้วก็มวนดีเฮ้ยอย่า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 อ้าว ลีลีสุขีมาลำเอ้ยอยากเป็นเคยทางบ้านสาวพลำคือสีมวนอยากเอาแขนสอดสวนสอดสวน สอดสวนนอกเขาบ่นอนก็จังว่าเก็บอ่อนๆจะพอนอนนำดีโอ้คือนูนแทลาเออ
ของไงขอได้เดียว
เป็นของแท้วะนี่ของแท้วะนี่
ของปลอม
นางเอ๋ย
จ้า
นางเอ๋ยเจ้าผู้นมเลือเสือต้องแต่งปาดปักโตนเจ้าพุทธเต้าโอนโตนเจ้าพุทธเต้าโอนโตนมาเลือลุ่นเสือสนาย เฮ้ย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  นางเอ๋ยแม่ให้มาแต่พ่อตุ่มพ่ออุ้มอุ้มบ่ขับใจไปเสริมทรงบ่จงไว้ให้เหลือเสือเผาพง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บังแน่ บังแน่ดังแป๊ะแป๊ะตั้งแต่กี่ บังแน่ดังแป๊ะแป๊ะตั้งแต่กี่ผมยังต้องมัน ดังคือโดงเธอหรือดังคือโดงเธอหรือจนโอเวอร์กว่ามูสูม
หมอดี
คิวโกง คิวโกงงามปาดนางป่าบ้านมาทางลุมแก้มบุ๋มบุ๋มมีละกิมแก้มบุ๋มบุ๋มมีละกิมผู้ข้างสวยบ่อวยมา นอทางอาย เฮ้ยเฮ้ย อ่ะอาจารย์เฮาเปลี่ยนเสียงพลึตึงตั้งล่ำสิ่งล่ำยาวฝากตอนพี่น้องเวลาเฮาจำกัดมื้อนี้บอลล่ำมีสองคู่ฝากตอนนะครับเจ้าน้อยเจ้าผู้พอกับไอ้ไส้เฮาพี่เข็มกมลชัยน้องเอ๋พลอยมณีนะครับผมเอาสิ่งยาวเจ้านะครับล่ำสิ่งสติงอีสานบ้านเฮาใส่ขอเสียงพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาดังๆนะครับ หักกันไว้เพชรกันไว้คือกันเหนียวหมัดแกนพี่น้องยาสีเพชรแตกมางขึ้นน้ำถือกันเหนียวครับผม เฮียเฮีย
ว่าเป็นของข่อยเต้นนั่น
ของไอ้ของไอ้
เต้
เอาของหมอแค้นบอก อ่ะพี่น้องเจ้ายาวขอลำสิ่งน้ำยาวฝากตอนสาวๆด้านหน้าเวทีก็แล้วกันนะครับลำสิ่งสติงอีสานมาดิครับผม เอาเด้อลาพอดีละพอเอาเด้อลาพอดีละแม่ขันมาแล้วมาฟังลำแบบใหม่สมัยเมื่อดีอารมสิ่งต่างกันแต่ก็นั้นละมีแต่เสียงแค้นแต่ก็นั้นละมีแต่เสียงแค้นสูแสดงเด้อละแม่นลายเดียวลายเดียวละหมอดีเพราะใส่ตกสมัยตอนละแม่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พิษแค้นพองบีจนนั่นเด้อละว่าลำเถิดถึงเถิดถึงบ่ได้เกินเลือดหลังจนละกระทั่งพองนุ่มหรือสาวหรือสาวมานิยมลำก่อนลำก่อนเพราะว่าเปลี่ยนลำเสียง มักซิ่งเจ้าซิ่งแบบไหนจ๊ะมักซิ่งเจ้าซิ่งแบบไหนมักซิ่งเจ้าซิ่งแบบไหนจะเอาซิ่งไวๆหรือเอาซิ่งพอดีเชิญครับเชิญเข้ามาในเชิญครับเชิญเข้ามาในสั่งได้ตามใจให้บอกมาทันทีหรือชอบก่อนสินก่อนทานหรือชอบก่อนสินก่อนทานรอเอกไม่นานอย่าเพิ่งลุกหนีรับรองได้ฟังแน่ๆรับรองได้ฟังแน่ๆคนหนุ่มคนแก่แม่ค้าใจดีวันนี้งานบุญเจ้าภาพวันนี้งานบุญเจ้าภาพใส่ขอเสียงเจ้าภาพดังๆนะครับผม พี่น้องซื้อบัตรเข้ามาถือว่าเป็นเจ้าภาพทุกคนครับผม ทุกคนก็ทราบว่าเจ้าภาพใจดี เอาฮานี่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 ฟังเสียงหยังตะละแม่นพี่น้องฟังเสียงยาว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 เอ้ายาวยาวยาวเด้อนางดือเด้อนางดือเด้อนางดือเด้อเด้อนางดือหนึ่งสองสามเสียบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เป็นจังไหน
โอ้ยถึงกิริได้มานี่
อีหลีบอก
กิริ
พันวานั่นหมอลำโครกินกันย่ำนอน
แม่นตัว
หมอลำก่อนกินกันย่ำขึ้นห้านนิดๆหน่อยๆอย่าถืออย่าสาถือว่าได้กำไร
เมื่อนี้ข่อยเอาเคลื่อนเพราะว่าหมู่บ้านนี่เจ้ากำหอมข่อยเต็มกำมือเลย
เอามันคือหาพ่อเห็นสินะ
<laughs>
ไม่ต้องเสียเปรียบต่อแม่เนาะ
สิบแปดปี สิบแปดปี ใหญ่ป้านี้มีหมอยไป
โกนเบิดแล้ว
กวนไปแล้วตี
เบิดแล้ว ถามท่าพุทธ
สี่สิบปี สี่สิบปี ใหญ่ป้านี้มีหมอยไป โอ้ยรุ่นนี้โกนตัวรุ่นนันติมอายะ <laughs> สารต่อกับอดิสากันแล้วกันนะครับจะหน่อยผู้บอกกับศิลปินหมอลำคู่ต่อไปนะครับพี่เขมเฮา เฮ้ย
ขอบคุณพี่กระต่อยแล้วก็เพื่อนสาวด้วยนะคะ แดนเซอร์ได้เนี่ยแดนเซอร์หมอลำซิง
มโนตุ๋ยแดนนะครับผม
เจ้าเยอะเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยหุ่นเอวเป็นเอว พอธรรมดา
เมื่อนี้นะครับได้หมอแค้นจืนให้เกียรติมาเป่าแค้นให้บัดนี้
เจ้าเยอะเยอะ เดี๋ยวอีพี่หนามาเสียวพอแหลมมาเป่าหายอยู่
บ่สบ่ปันไดนะมื้อนี้
เป็นจังไหน
เอ็มซีจากต่างที่อาประเทศ
มาจากไหนค่ะ
เพิ่นสั่งเนื้อให้สองกิโล
เนื้อยังเนื้อยัง
เนื้องัว
เนื้องัว
เดาบ่ปันไดมื้อนี้ เนื้ออืด
แม่เราไปรีลักกินแต่ผู้เดียวมันก็เลยขึ้นเอือด
สิวายานเบ้าบันขึ้นกับบ้านรถ เจ้าเจ้าเจ้า หมอลำสิงของจริงต้องยาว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 อะเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อก็เด้อเด้อดังเด้อ โชว์สเต็ปเย่โชว์สเต็ป
โอ้โหสุดยอดครับ เอ้ยโอ้โหเอา
มาเอวดีเถอะ พวด เบิ่งทางนั้นมาเบิ่งทางนี้ปะเนี่ย หมอลำสิงของจริงต้องยาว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 เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อก็เด้อเด้อดังเด้อ ยาวยาว
นี่เอา
ว่าเสียขาวมาเอวดีเถอะ
เฮ้ย อืมปะโถ
บ่แล้ว ป้า เสื้อขาวคนสวยเสื้อขาวคนสวยก็ให้เจ้าตั้งใจเดาก็ให้เจ้าตั้งใจเดาอะเดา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 
ก็จะ เป็นได้เดาปะบ่เดาแล้วลำโพงฝั่งทางขวามือพี่น้องมันบ่ดังเอาฝ่ายเครื่องเสียงดูด้วยนะจ๊ะ
โอ้ สุดยอดนะคะ
เออ ลำโพง
พ่อหอมปากหอมคอ
ลำโพงด้านขวามือของคุณชมไม่ไม่ไม่ดังนะฮะ เออ
เชี่ย
ด้านด้านด้านซ้ายดังไหมด้านซ้าย ลำโพงด้านซ้ายดังไหม เออดัง แต่ครั้งนี้ไม่ดังเอาเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันเอาเงา
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณแดนเซอร์สาวสวยหน้าเวทีแล้วก็หนุ่มหล่อมื่อนี้เวลากระชั้นชิดเนาะพุละเล็กพุละน้อย
เอาเป้าเจ้าพี่น้องเอาเฮ้ย
หมอลำมาถึงแล้วถึงแล้วโฮเซลห้องใส่เติมบ่ได้ผู้ใหญ่อย่าตีพี่น้องพี่น้องการตอนรับพี่นอกจากนี้เตรียมแต่งจัดหาเลี้ยงเข้ามาอาหารอาหารแล้วบอกกะละเพียงพอพี่น้องมาอาหบล้อมหบล้อมเป็นแถวทานมือต่างพากันสมเสริญสังสรรค์กาพี่น้องพี่น้องบกพร่องอย่างใดพ่อใจ บอกบอกสังฆนาญาติแจกการบอกเข้าให้แจกการบอกเข้าเสือเรื่องโง่หังคมไอ้มักหลุดพ้นความพักบุญสาลาทุนปัจจัยปัจจัยใครคนดีแล้วใส่ปันแก่บริสุทธิ์หมดว่ามีหมองก็เจ้าใจเจ้าสึกโซ ชัดชัด สัทธังเอาเอ็ดทะลมสัทธังเอาเอ็ดทะลมนำตามเหมาะสมอารมณ์ปรารถนาไอ้คนนี้แล้วนั่นมาไอ้คนนี้แล้วนะมานี่มังสัมมาอรหังสโยเต็มใจจัดงานในตัวมหาดาโบจากคุณสิทธาหมอลำขออวยบรรดาทานเยาไปดานน้องขั้นเจริญขอให้ได้ราชยศสรรเสริญคิดทองคิดเงินในเจริญร่ำรวยขอวอนคุณพระเจ้าช่วยให้เจ้าภาพร่ำรวยสุขเกษมเป็นปี หมอลำซิงมือนี้ถือว่าเป็นหมอลำซิงสมัยใหม่เนาะไอเนาะ คอยเป็นคอยไปต้องขอบคุณสำหรับคนที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาในงานลำรวยลำรวยเบิร์ดสุขคนสุขุสุขคนนะคะเด้อ
รู้สึกว่าตอนนี้น้ำไหล รัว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 ครับพี่น้องครับ
เพราะเป็นน้ำดอกไอ้ว่านี่
แล้วพอแล้วไหลเข่าหีตาข่อยกันยังว่าโอ้ย
ใส่มาขอจีเชียนให้
มีพอผู้ใดสิอาสาเซ็ตน้ำให้
มาขอจีเชียนให้ พี่แม่พาอยู่พี่แม่ หากินไงเนาะ
เฮียงเสียบตากว่าเก่าบ่ดิ
ไม่ลืมวัฒนธรรมไทยอะไม่ลืมวัฒนธรรมไทยรักเอาไว้ของดีอีสานมรดกตกทอดมานานมรดกตกทอดมานานแต่โบราณนักก็เลยสืบสานกันมาของเก่าเอามามันอาจจับก่อนแต่บราเป็นจว่าเราใจเพื่อให้ดำดงถึงสมัยก้าวรุ่นต่อไปตามสมัยนิยมนำสิ่งปรับปรุงเหมาะสมนำบรมผู้ชมปวดจะได้เข้าใจศิลปินจะยั่งยืนอยู่ได้ต้องอนุรักษ์เอาไว้พร้อมกัน
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วครับพี่น้องครับ
เมื่อตะกี้เพิ่นสั่งให้เงียบจักเข้าว่าสั่นเออเพิ่นเขามาหลังห่านบอกว่าให้ปิดเสียงจักข้าวแน่พะนะเออบ้านนี้ให้
เป็นหยังพอ
ให้ให้ปิดเสียงจักข้าวแน่ว่าสั่นเพิ่นเลยปิดลำโพงไว้ประมาณจักสิบนาทีคุยกันแล้วได้ยินไปบาดนี้ ได้ยินอีกแล้ว
ได้ยินหรือยังคะ
ได้ยินอีกแล้ว สงสัยลงพระท่านโลกตัว ให้โลกตัวคงสิดัง
อ้าวเอาสายสับเปลี่ยนกันไปฟังครูต่อไปนั่งกันแล้วกันนะคะพ่อหอมปากหอมคอนะคะ
เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงนะครับพี่น้องเนาะ
ส่งต่อค่ะ
ครับเดี๋ยวพ้นเล่งไง พบกับนะครับผมพี่เข็มกมลชัยน้องพลอยนะครับ
ได้ยินไปลำโพงท่านนี่ได้ยินไป
น้องเอพลอยมณีครับผม
บ่ท่านได้ยินบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งย้อนหลังกันเด้อมืออื่นเด้อ เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่เดี๋ยวเสียงมา ขอเสียงพี่น้องดังๆหน่อยนะ ขอบคุณครับนะครับสำหรับคนหักสาวน้อยใครยังเติมเสียงดังๆหน่อย ล่ำคู่กันหลายมือบ่ทันได้ดมเบิ่งอยู่ ให้พี่จูดกินเบิ่งแน่เด้อมื้อนี้ ใส่สูทดำเซ็กซี่ขนาด อ้าวฮานี่อ้าวฮานี่ดึกมาพ่อแล้วละแม่นป่านนี้ป่านนี้มาฟังกันแบบไม่สับเพลงไทยเด้อละแม่นแบบสิ่งแบบสิ่งก็เดึกแล้วแห่งดีลำบัดนี้เด้อละแม่นกินเพิ่งบัดนี้เด้อละแม่นกินเพิ่งละว่าขาเงินเพิ่งอารมณ์ลมอัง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 ละผู้น้ำตนฟังไหลลุ่มลุ่มบตุ่มอำละคือน้ำเพียงไหลลำบัดไกเด้อละแม่นผู้โจรผู้โจรละตนมังสักคอนสีพันดงเด้อละแม่นพันดอน